ต้องมีความหวังครับ <laughs> เพราะว่าถ้าผมตอบว่าไม่มีความหวังเนี่ย ภาพที่มันจะลอยมาทันทีก็คือ ทางออกของ ปัญหาความขัดแย้งด้วยอาวุธที่ชชตเนี่ย มันก็จะไปสู่ อีกทางออกหนึ่ง ซึ่งตรงข้ามกับ เส้นทางที่อยู่ในระบบใช้สันติวิธีเผชิญหน้าพูดคุยกันด้วยหลักและเหตุและผล เส้นทางที่ตรงข้ามคืออะไรฮะคือการใช้ความรุนแรงห้ามหันกัน คือ การใช้อาวุธและในพื้นที่เราต้องยอมรับความจริงว่า กองกำลังติดอาวุธของทุกขบวนการเนี่ยมีพลวัตพัฒนา มาจากอะไรฮะมาจากการที่ระบบการเมืองของรัฐเนี่ย ไม่ได้เปิดพื้นที่ ให้กับคนที่มีความคิดต่างนะครับได้ ใช้ความคิด ด้วยหลักเหตุและผลอย่างมีวิทยาศาสตร์เนี่ยอย่างตรงไปตรงมาอย่างเผชิญหน้าและรู้สึกว่ามี ความปลอดภัยมีกฎหมายของรัฐคุ้มครองนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่เป็นข้อกังวลนะครับของคณะสันติภาพภาคประชาชนที่ เป็นที่มาว่า ต้องการเสนอให้กระบวนการสันติภาพเนี่ยมีกฎหมายรองรับ นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีกฎหมายรองรับเนี่ยการพูดคุยก็จะกลายเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกของชาวบ้านรู้สึกว่าเป็นแค่การจัดฉากไปเรื่อยๆการจัดฉากเพื่อให้มีการพูดคุย ไปไหน <laughs> พูดคุยเพื่อให้ได้พูดคุย คือมันไม่สามารถจะยกระดับการพูดคุยที่ได้เข้าใจและไว้ใจซึ่งกันและกันไปสู่ข้อตกลงที่มันยุติความขัดแย้งได้หรือจะเรียกให้เป็นภาษาใหญ่ตาม มาตรฐานของต่างประเทศที่เขาทำกันก็คือข้อตกลงสันติภาพ คือ การจะไปสู่ข้อตกลงสันติภาพหรือหยุดยิงได้เนี่ย คุณไม่ได้มี การแสดงเจตจำนงจาก ผู้นำของฝ่ายบริหารเนี่ยว่ายอมรับสถานะของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้คือกฎหมายคือตัวสะท้อนว่าผู้นำของคุณจะเอาจริงนะ กับการแก้ปัญหาด้วย สันติวิธี ด้วยหลักของกฎหมายบ้านเมืองที่มีอยู่นะครับ